สวัสดีครับเพื่อนๆ จาก อี พี ที่แล้วผมพักนอนอยู่ที่สวนป่าดอยบ่อหลวง อี พี นี้ตื่นเช้ามาพร้อมกับบรรยากาศอันสดใส เดินเล่นรอบๆที่พัก สูดอากาศบริสุทธิ์จนชุ่มปอด แล้วก็เก็บกระเป๋าเดินทางต่อไปยังแม่เสรียง เข้าตัวเมืองแม่ฮ่องสอน และหมุดหมายสุดท้ายของทริปนี้ก็คือ หมู่บ้านรักไทยครับ
ครับแล้วตอนนี้เราอยู่ที่แม่เสรียงแล้วนะครับ มาแวะพักกินที่ร้าน จิ้นตุ๊กไส้อั่วแม่หลวงเพนนะฮะ คนเยอะมาก แล้วก็ เขามา แปะสติกเกอร์กันเต็มเลย พี่ก้องรออยู่ด้านในละ เดี๋ยว สั่งอาหารก่อน อาหารเรามาแล้วก็จะมีต้มแซ่บ ไส้อั่วแอบหมู แล้วก็ ข้าวเหนียวครับ อิ่มเรียบร้อยแล้วนะครับ อร่อยมากนะฮะ ร้านอยู่ อ่าข้างๆกับพิพิธภัณฑ์แม่เสลียงนะครับ ตรงนี้ นี่นะ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะมา ทำงานศิลปะกัน ด้วยการเอาสติกเกอร์ ของเรามาแปะ แปะตรงไหนดี แปะตรง ตรงไหนดี ตรงนี้ดีไหม นี้ก็ได้
ได้
ตรงไหนดี
กลางก็ได้แซ่บเนี่ย
เดี๋ยวจะไป
เออ
ไปทับของเปิ้ล เดี๋ยวเปิ้ลจะ
มาเป็นยังแบบนั้น
เปิ้ลจะด่าหัว
เป็นยัง
เรียบร้อยแล้วนะฮะ นี่ อ่ะ เดี๋ยวเราเดินทางกันต่อเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้พัก รถพักคน กินกาแฟกันก่อนที่ แม่ลาคอฟฟี่นะฮะ ที่ร้านเขาก็จะเป็นแบบนี้ ให้นั่งห้อยขาได้ นะนั่งห้อยขาไป มองวิว ข้างล่าง ถึงแล้วทุกคน หอการค้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน ถึงแล้ว หอการค้าจังหวัดแม่ฮ่องสอน ป้ายติดเต็มเลย เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันก่อนก่อนที่เขาจะปิด สวัสดีครับ ครับผม
เขียนชื่อนามสกุลแล้วก็เลขทะเบียนรถ
ครับ
โทษนะครับนี่ปิดกี่โมงครับ
นี่นะฮะ
ค่ะ
ก็จะมีแบบนี้นะฮะวนลูป อันนี้เป็นเมืองสามหม้อ ปลายนะปลาย แล้วก็มีสติกเกอร์แบบนี้ ข้อมูลไปออกทริปถูกต้องครับเต็มไปหมดเลย ไปหาที่ติดสติกเกอร์กันดีกว่า จะไปติดตรงไหนดีล่ะ
เต็มเลยอ่ะ
เต็มไปหมดแล้ว
เออ
เขาเริ่มเขาเริ่มติดลามมาถึงตรงนี้กันแล้วนะ ติดตรงไหนดีอ่ะ
ยัง
ยังไม่ได้ติดเลย
แก้มซ้ายสิพี่กิตติดแก้มขวาแล้ว
เดี๋ยวโบ๊ทมาติดตรงนี้ดีกว่า ถือให้โบ๊ทหน่อย
เดี๋ยวนะ
โบ๊ทจะติด
มากล้องนะ
ตรงนี้ ติดตรงนี้
พุงเด้งแต่ฉันน่าจะไปเปลี่ยนชื่อเป็นพุงเด้ง พุงเด้งทิพย์ พุงเด้งเลยอ่ะ
อืม
คนเยอะมากเลย
ติดแล้ว
แล้ว
นี่
ต้นนี้เป็นพวกเบ็ดเตล็ดนะที่จัดอยู่เรียงกัน
เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน ครับผมเสร็จเรียบร้อย
ร้อยสี่สิบ
ครับ
ยังไม่ได้จ่ายตังค์
ฮะ นี่นะจ๊ะ ได้มาแล้ว นี่ ไปออกทริป สองกจเก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดเชียงรายยี่สิบธันวาคมผู้พิชิต สี่พันแปดสิบแปด โค้งสู่แม่ฮ่องสอนเมืองสามหมอกนะฮะ นี่ แล้วเราก็ซื้อสติกเกอร์มาอีก สองแผ่น เดี๋ยวเราเอามาแปะ ที่พี่เสือดำของเรา หนึ่งแผ่นแล้วก็ อีกแผ่นหนึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปแปะ ให้กับรถของพี่ก้อง เราเอาแปะตรงไหนดี เอาแปะตรงนี้นี่แหละ เรียบร้อย
มาถึงแล้วนะครับบ้านรักไทยโค้งเยอะจริงๆนะครับแม่ฮ่องสอนยอมรับเลยว่าโค้งเยอะ มีทั้งโค้งปกติแล้วก็โค้งลาดชันอะไรไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลย
ได้ยินอยู่ครับ
มาถึงก็พุ่งตรงทะลุเข้ามาที่เขาเรียกว่าอะไรอะตรงเนี้ยถนนคนเดินนะฮะคนเยอะมากตอนนี้เวลาอยู่สักประมาณหกโมงเย็นนะเราก็ขับรถมาถึงแล้วนะครับน่าจะเป็นการ walk in เข้ามาแหละเพราะว่าไม่ได้จองเอาไว้นะฮะเดี๋ยวก็ต้องขับรถวนหาก่อนว่าเราจะไปได้ที่พักกันตรงไหนครับ
เขาก็ขี่รถครับเก่งเหลือเกิน
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราถึงบ้านรักไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เรา walk in เข้ามา ก็ได้ที่พักเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกันนะครับ ชื่อว่า มู่หลานรักไทยรีสอร์ทนะครับ เป็น เตียงคู่ห้องแอร์นะครับ ราคา แปดร้อย บาท อยู่ปากทางเข้าหมู่บ้านเลยนะครับ เดินตรงไปสักประมาณ หนึ่งถึงสองร้อย เมตร ก็จะถึงถนนคนเดินที่บ้านรักไทยเลยนะครับ ตัวอาคารเขาก็จะเป็นแบบนี้ นี่ เดี๋ยวพาเขาไปดูนะ เราได้ห้องเบอร์เจ็ดนะครับ หลังคาก็จะเป็นทรงจีนประมาณนี้นะ ห้องเบอร์แปดไม่ใช่ห้องเบอร์เจ็ด นี่ นี่ก็คือภายในห้องนะครับนี่ ห้องกว้างมากนะ แล้วก็ห้องน้ำ ห้องน้ำแยกโซนเปียกโซนแห้งนะครับห้องน้ำก็กว้าง นี่นะฮะ แปดร้อยบาทเท่านั้นมีแอร์ให้ด้วยนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวขอเก็บของเข้าห้องก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวจะพาไปเดินถนนคนเดินนะฮะ เราจะต้องรีบทำเวลานิดนึงเพราะว่าเขาอาจจะปิดประมาณทุ่มสองทุ่มตอนนี้เวลาหกโมงครึ่งนะครับ ครับผม นี่ก็จะเป็น บรรยากาศนะครับ ทางเข้าไปที่หมู่บ้านรักไทยนะฮะ เราจะไปที่ถนนคนเดินกันนะครับ ร้านนี้เขามีสายพานด้วยนะทุกคน
บ้านเปิด
เป็น อาร์ เจ็ด หม่าล่าสายพาน
อ๋อนั่นไงเขามีป้ายบอกด้วยยี่สิบบาท
อ่า ครับ
สี่สิบบาทแล้วแต่สีกิฟสี สีถาด
หมูกระทะเขาก็มี
อ๋อเหรอ หมูถ้าเดี๋ยวไปกินข้างแล้ว
แล้วก็ ร้านนี้เขาเป็นร้านเช่าชุด
รถไปเช่าชุดไหม
นี่นะเขามีร้านให้เช่าชุดด้วยนะทุกคน เข้าไปดูไหมเข้าไปดูไหม
เออหลีหูอ่ะ
ไปไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูกัน
ถ้าไม่มีสี หานฉียาบอส
นี่ เขาก็จะมีชุดให้เราเช่าเดินเล่นนะเป็น prop ถ่ายอะไรประมาณนี้
จะเช่า
สวยๆเก๋ๆ
แรงมากเลยเช่าวิกด้วยได้ไหม ฮะบอส
นี่นะรองทงรองเท้าอ c เซสซอรี่เขามาพร้อมเลยนะจ๊ะ
บอส จ้าเขาไม่ให้เช่าฝั่งนี้ มาสามเก้าสิบนั่นน่ะ
อ๋อเหรอ นี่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  นี่นะ
ชุดจะดีว่าของเออ
ประมาณนี้
เช่าไหมบอส
นี่นี่ไงชุดนี้ชุดนี้
เดี๋ยวไปชุดมองโก
สวยมากเลยนะทางเข้า
อืมเนี่ย หลงช่วงช่วงมาล่าเปียวุ้น นี่นะมันก็จะเป็นถนนคนเดินทั้งเส้นเลยนะครับ ให้เดินรถทางเดียวนะเป็นวันเวย์ ระหว่างทางก็จะเป็นแบบร้านขายไวน์ขายเสื้อผ้า ขายชาพวกนี้นะฮะ นี่อย่างร้านนี้เขาก็จะขายขายไวน์ขายชา ขายขนมเต็มไปหมดเลย ร้านท่าเรือนะฮะ ถ้าร้านนี้เราเข้าไปนั่งทานข้างในก็ จะเห็น วิว ที่เขาล่องเรือกันนะ ก็คือร้านนี้ แล้วเขาก็จะมี พวก จักรยานไฟฟ้าให้เช่า นี่นะเดี๋ยวขอเข้าไปดูในร้านเขาหน่อยนะ ร้านนี้คนเยอะมาก อืม นี่นะฮะ อันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ
ตรงนั้นเป็นเรือ
เขาก็จะล่องเรือกัน
โอ้ยคนนั้นเขาแต่งชุดแล้วเขาล่องเรือด้วยเป็นจอมยุทธเลยอะ สองคนนั้นน่ะ ลงทุนสูงมาก
เราลงไปดูกันข้างล่างกัน
ขับรถกินเร็ว
สวยมากเลยนะตรงเนี้ย สวยไหมทุกคน ขอเข้าเฟรมนิดนึง <laughs> สวยมาก เดี๋ยว
ที่ขนาดท่านเนาะ
เราจะไปกินข้าวกันนะฮะ นี่ เราจะมาลองกินร้านนี้กันนะครับ หม่าล่าทั่ง นี่นะ ไป บรรยากาศข้างบนร้านนะจ๊ะ หนาว กินข้าว เรียบร้อย หนาวมาก หมดทุกอย่างนะฮะ ร้านนี้อร่อยมากกับข้าวอร่อยมากต้องมาลองนะฮะชื่อร้านอะไรนะ
หมาล่าทั่ง
หมาล่าทั่ง มันต้องมีชื่อยาวกว่านี้สิ
ก็เขาชื่อร้านอย่างนี้
ชื่อแค่นี้เหรอ
ถามชื่อร้านเขาสิ มาล่าทั่ง
อืมเนี่ย มาลองกินกันนะ อรุณสวัสดิ์ครับทุกคน ขณะนี้เวลาหกโมงสี่สิบห้านาที ผมกำลังเดิน ไปในหมู่บ้านรักไทยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บภาพตอนเช้าๆกันนะ ดูสิว่าจะมีหมอกเหนือผิวน้ำหรือเปล่านะครับ ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศเส้นถนนคนเดิน ตอนเช้า ก็จะมี นักท่องเที่ยวแต่งตัวเป็น แม่นางชาวจีนมาเดินกันแล้วนะฮะ ร้านค้าก็ เริ่มเปิดกันแล้วนะครับ ก็จะมีหมอกเหนือ ผิวน้ำ เล็กน้อย นะฮะ ก็มีเรือเริ่มร่องเริ่มล่องออกไปแล้วนะฮะ เดี๋ยวโทรหาพี่ก้องก่อน รีบออกมาเลยเร็วหมอกยังอยู่ยังไม่หมด แม่นาง แม่นางซูสีไทเฮาเต็มไปหมดเลยนะ เออ นี่ก็เป็นบรรยากาศตอนเช้านะฮะ ก็ยัง มีหมอกเหนือผิวน้ำอยู่นะครับเอาเป็นว่าเรามาทันนะ ครับตอนนี้อยู่หน้าร้านกาแฟบ้านดินนะฮะเดี๋ยวเราเข้ามา กินกาแฟตอนเช้ากัน อืม บรรยากาศหน้าร้านนะ ได้มาแล้ว ซาลาเปากับกาแฟ เดี๋ยวเราก็จะมาติดบ้าน
เอาค่ะ
ติดตรงไหนดี เดี๋ยวก่อนนะ ขอติดสติกเกอร์นะ
ได้แค่ ไม่ในร้านก็ติดได้หมดเลย
ครับผม นี่ ฝั่งทางนี้ยังไม่ค่อยมีคนติด ขออนุญาตเข้ามาติดตรงนี้ดีกว่า ครับ ขอติดตรงนี้ละกัน ติดเรียบร้อยแล้ว ไปกินกาแฟต่อ
เป็นบรรยากาศนี่นะครับ โบ๊ทอยู่ตรงไหนครับ กินกาแฟแล้ว กินซาลาเปาแล้ว อิ่มท้องเรียบร้อย เก็บภาพบรรยากาศยามเช้าของบ้านรักไทยมาฝากเพื่อนๆ พอหอมปากหอมคอแล้ว ถ้ามีเวลาว่าง ก็อยากให้เพื่อนๆวางแพลนมาเที่ยวที่บ้านรักไทยสักครั้งนะครับ รับรองว่า feel good แน่นอน โอเค เดี๋ยวขอตัวไปเก็บของเช็คเอาท์ออกจากที่พัก แล้วก็เดินทางต่อกันก่อนนะครับ
ครับตอนนี้เราก็จอดพักรถกันนะ ที่จุดชมวิวดอยกิ่วลมนะฮะ ไป เดี๋ยวพาไปดู อ๋อ ลืมเอากุญแจรถออก ไป นี่ตรงนี้นะครับ จุดชมวิวกิ่วลม ไป เดี๋ยวเราไปดูวิวกันดีกว่า นี่ แล้วก็ตรงนี้มีต้นพญาเสือโคร่งหนึ่งต้นนะฮะ กำลังบานเลย อยู่ตรงนี้นะ สีชมพู แต่ตอนนี้ก็น่าจะย้อนแสงหน่อย เดี๋ยวพาไปดูนะ <laughs> พาไปดูต้นพญาเสือโคร่งก่อน นี่เห็นไหมเอ่ย จ้าเอ๋ นี่แหละ ดอกพญาเสือโคร่งนะฮะ สวยไหม แล้วก็ ถนนฝั่งนู้นนะครับ ก็จะมี หลักกิโล ที่นี่จุดชมวิวดอยกิ่วลม ศูนย์กิโลเมตรนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูหลักกิโลกันนะครับ รถเยอะนะ
พี่พี่พี่เป็นน้ำอ่า
นี่
เนี่ย ขอใครที่ยังไม่ได้ เลย ตรงนี้ไปขายได้
ก็จะเป็นวิว
มองเห็น
ก็จะมีร้านขายของเต็มไปหมดเลยนะฮะ ที่ขึ้นชื่อแถวๆนี้ก็น่าจะเป็นสตรอเบอรี่นะฮะ ขายสตรอเบอรี่ ขายไวน์ผลไม้พวกนี้นะฮะ ส่วนตรงนี้ เขา มีชื่อว่าดอยจิกจ้องนะฮะ ดอยจิกจ้องเป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับ เขาก็จะมีค่าธรรมเนียมด้วยนะ มันอยู่ในเขต อ่า รักษาพันธุ์สัตว์ป่าลุ่มน้ำปายนะครับ ค่าธรรมเนียมเข้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าเนี่ยนะฮะ ค่า ผู้ใหญ่ สามสิบ บาท เด็ก ยี่สิบ บาทนะครับ แล้วก็มีบริการกางเต็นท์ด้วยนะ ใครที่เอาเต็นท์มานะฮะ คืนละ สามสิบ บาทต่อคนต่อคืนนะครับ แล้วก็ยานพาหนะสำหรับรถ มอเตอร์ไซค์นะ สามสิบ บาท แล้วก็รถยนต์ หกสิบ บาทนะครับ อืมเราก็จะเข้าไปทางนี้ได้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นร้านขายของนะฮะ
มาแม่ค้าไม่พอ อร่อยอร่อย ใช้ยาหวานน้ำตาล
ก็มา พัก คนพักรถ สักแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อแล้วครับ ตอนแรกว่าจะเดินทางจากบ้านรักไทย ไป ที่ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ <chuckles> ตอนแรกผมจะเดินทางจากบ้านรักไทยไป ไปที่ไหนอะจำไม่ได้แล้วอะ โอ้ สมองเบลอ แต่ตอนนี้ก็คือเปลี่ยนเป้าหมายแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราจะเข้าตัวเมืองเชียงใหม่กัน นะครับ อีกประมาณ ร้อยกว่าโล มีร้านค้าสวัสดิการเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าลุ่มน้ำปายด้วยนะครับ ข้างในน่าจะเป็นขายกาแฟ ขนมอะไรประมาณพวกนี้ โอเค งั้นเดี๋ยว น่าจะเดินทางต่อเข้าตัวเมืองเชียงใหม่กันครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ทริปหน้านะครับ ไปออกทริปสวัสดีครับ